เคยสงสัยไหมครับว่าถ้ารถแข่ง F1 เกิดอุบัติเหตุ เสยเข้าไปในท้ายรถคันหน้า หรือปีกรถด้านหน้าพังยับเยิน เขาจะเปลี่ยนยังไง เปลี่ยนยาง4เส้นยังว่าเร็วแล้ว แต่ถ้าต้องเปลี่ยนปีกหน้าโดยในเวลาไม่กี่วินาทีล่ะ มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ต้องใช้กี่คน อะไรคือตัวล็อก และมีชิ้นส่วนสำรองกี่ชิ้นต่อทีม วันนี้นะครับผมจะพาคุณเข้าสู่หลังฉากของ Pit Stop แบบที่คุณอาจจะยังไม่เคยเห็นบนถ่ายทอดสด จะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามชมกันครับ ทุกคนนะครับคงรู้ดีว่า pit stop ใน F1 เร็วมาก แค่เปลี่ยนยาง4เส้นก็ใช้ความเร็วเฉลี่ยระดับ 2.3 ถึง 2.5 วินาทีแล้ว แต่ถ้าปีกหน้ารถเกิดเสียหายระหว่างการแข่งขัน แล้วต้องเปลี่ยนใน pit stop ล่ะ ทีมงานจะทำอย่างไรให้เสร็จทั้งเปลี่ยนยาง และเปลี่ยนปีกหน้ารถเวลาไม่เกิน 12 วินาที จริงๆแล้วนะครับ เรามักจะเห็นภาพแค่ทีมงานวิ่งกรูกันเข้าไป ล้อมรถแล้วก็สับสน เพราะมุมกล้องถ่ายทอดสดไม่ค่อยชัดเจนว่าทำอะไรกันบ้าง แต่ในคลิปนี้นะครับ ผมจะพาคุณไปเจาะลึกกระบวนการเปลี่ยนปีกหน้าแบบละเอียด ตั้งแต่การถอดประกอบ ชิ้นส่วนที่เชื่อมต่อระบบไฟฟ้า ระบบน้ำดื่ม ไปจนถึงกลไกการล็อกปีกแบบ cam-lock ที่ทำให้ทุกอย่างรวดเร็วและแม่นยำที่สุด ทุกทีมใน formula1 นะครับ ซ้อม pit stop ทุกสุดสัปดาห์แข่ง โดยไม่ได้ซ้อมแค่เปลี่ยนยาง แต่รวมถึงสถานการณ์อื่นด้วย เช่น เปลี่ยนพวงมาลัย เปลี่ยนอุปกรณ์แจ็คยกรถ กรณีเสีย หรือแม้แต่เปลี่ยนปีกหน้า นอกจากในสนามแข่ง ทีมยังซ้อม pit stop กันที่โรงงานอีกด้วยครับ ใช้เทคโนโลยีวิเคราะห์ภาพและเวลาอย่างละเอียด เพื่อหาทางลดเวลา pit stop ให้เร็วขึ้นอีกครับ ปีกหน้ารถ F1 นะครับ สร้างแรงกดหรือ downforce ถึงประมาณ 25% ของแรงกดทั้งหมดบนรถ ซึ่งมีผลโดยตรงกับความเร็วในการเข้าโค้งและสมดุลของรถ ถ้าปีกหน้ารถพังหรือเสียหาย รถจะควบคุมยากและเสียเวลาอย่างมหาศาลในสนามครับ ดังนั้นนะครับ การเปลี่ยนปีกหน้าอย่างรวดเร็วและแม่นยำใน pit stop จึงสำคัญมากครับ ทีมต้องฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาด นอกจากชิ้นส่วนปีกหน้าที่ต้องถอดเปลี่ยน ทีมงานนะครับยังต้องถอด และต่อระบบสายน้ำดื่มให้กับนักแข่งด้วย เพราะบางทีมนะครับใส่ระบบน้ำดื่มไว้ที่ปีกหน้า เพื่อช่วยเรื่องสมดุลและระบายความร้อนของตัวนักแข่ง ระบบน้ำดื่มจะใช้ Dry Base Coupling ที่มีวาล์วกันน้ำรั่วเมื่อต่อหรือถอด เพื่อไม่ให้น้ำสาดกระจาย และสายไฟของเซ็นเซอร์ต่างๆ รวมถึงกล้องบนรถ ก็ต้องเชื่อมต่อผ่านขั้วต่อแบบพิเศษ คล้ายกับแจ็คเสียง XLR เพื่อความรวดเร็วและแม่นยำในการถอดหรือต่อกลับครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ที่ทำให้การเปลี่ยนปีกหน้าได้รวดเร็ว ก็คือระบบหมุดล็อก ที่ติดตั้งอยู่บนปีกหน้าและโครงรถ มีทั้งหมด 4 หมุด ที่ช่วยให้ปีกหน้าเข้าล็อกในตำแหน่งเดิมทุกครั้งแบบแม่นยำ ระบบล็อกปีกหน้าเรียกว่า cam-lock ซึ่งประกอบไปด้วยกลไกการหมุนแบบแคม ที่เกี่ยวกับหมุดล็อก ช่วยล็อกปีกหน้าอย่างแน่นหนา แต่ก็เปิดล็อกได้อย่างรวดเร็ว เวลาปลดล็อก ทีมงานจะใช้เครื่องมือพิเศษหมุนกลไกนี้ ซึ่งบางทีมนะครับใช้เครื่องมือแบบ Allen Key หรือประแจหกเหลี่ยม บางทีมก็ใช้แบบมีฟันเฟือง เพื่อให้เสียบง่ายกว่า จากนั้นนะครับปีกหน้าจะถูกถอดออกอย่างรวดเร็ว แล้วปีกใหม่นะครับจะถูกนำมาเสียบหมุดล็อก แล้วล็อกกลไกกลับเข้าไปในเวลาไม่กี่วินาที pit stop นะครับปกติจะมีทีมงานจำนวนมาก และแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน เช่น แจ็ครถหน้าหลัง ทีมประคองรถ สองคนนะครับช่วยประคองรถไม่ให้โยกขณะยกรถ กลุ่มถอดใส่ล้อ แบ่งหน้าที่กันระหว่างถอดและใส่ล้อกับขันน็อต เมื่อมีการเปลี่ยนปีกหน้านะครับ ทีมบางคนนะครับก็ต้องเปลี่ยนหน้าที่กัน เช่น แจ็ครถหน้านะครับจะไม่ได้ยกรถที่ปีกด้านหน้า เพราะปีกถูกถอดออก แต่จะใช้แจ็คแบบแบนที่สามารถยกรถใต้ท้องรถแทน ทีมงานเปลี่ยนปีกหน้าจะต้องมีผู้ถอดปีกเก่า และผู้ช่วยยกปีกใหม่เข้าแทนที่ ซึ่งต้องทำหน้าที่ประสานกันแบบมืออาชีพสุดๆเลยครับ โดยทั่วไปนะครับทีม F1 นะครับจะมีปีกหน้าสำรองประมาณ 2-3 ชิ้นต่อคัน หรือรวมประมาณ 4-6 ชิ้นต่อทีมในแต่ละสุดสัปดาห์ ปีกสำรองแต่ละชิ้นนะครับต้องประกอบครบเหมือนของจริง มีเซ็นเซอร์ กล้อง สายไฟ ระบบน้ำดื่ม พร้อมใช้งาน 100%ครับ ในยุคที่จำกัดงบประมาณนะครับ หรือ Budget Cap ปีก 1 ชิ้นนะครับ คือค่าใช้จ่ายหลักแสนยูโร ทีมต้องบริหารอะไหล่อย่างระมัดระวัง ไม่ได้ผลิตเผื่อไว้ใช้เยอะๆ เหมือนในอดีต ถ้าเกิดอุบัติเหตุในรอบซ้อมหรือ qualify ทีมต้องรีบสลับใช้ปีกสำรองทันที และปรับ setup รถให้เข้ากันครับ การเปลี่ยนปีกหน้าใน F1 ไม่ใช่แค่เรื่องความเร็วครับ แต่เป็นเรื่องของการฝึกซ้อมที่แม่นยำ การออกแบบชิ้นส่วนที่ง่ายต่อการถอดเปลี่ยน และการประสานงานของทีมงานระดับมืออาชีพ ที่ต้องซ้อมอย่างหนักทั้งในสนามแข่งและโรงงาน แม้จะดูเหมือนแค่เปลี่ยนปีกหน้า แต่มันคือการประสานเทคโนโลยี วิศวกรรม และทักษะมนุษย์ที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียว เพื่อให้รถแข่งนะครับ กลับเข้าเส้นทางและแข่งขันต่อเนื่องได้อย่างไม่มีสะดุดในเวลาไม่กี่วินาที ในโลกของ F1 นะครับ ไม่มีคำว่าเกินพอดี ทุกอย่างคือความเร็ว ความแม่นยำ และการเตรียมตัวล่วงหน้าเสมอ และบางครั้งนะครับ แค่เปลี่ยนปีกหน้าดีๆ ใน pit stop เดียว ก็อาจเขียนใหม่ได้ทั้งหน้าประวัติศาสตร์ได้เลยครับ คุณกำลังอยู่กับ cassybank Channel ที่ที่รถทุกคันนะครับ ไม่ใช่เหล็กกับล้อ แต่คือเรื่องราว วิศวกรรม และแรงบันดาลใจ ขอบคุณที่ติดเครื่องฟังจนถึงโค้งสุดท้ายครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง cassybank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ